สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักตัวนิยมนะครับมาให้นำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น WA หนึ่งร้อย รุ่น ห้า นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นตัวนิยมเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะรูปทรงนะฮะบอดี้ body ของเขาเนี่ยแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นระบบแบบใหม่นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะสังเกตนะฮะรูปทรงเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่นะเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับแต่ว่าเขายังคงความเรียบง่าย ยังคงความดูแลรักษาง่ายไว้อยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะยังคงความเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่นั่นเองนะฮะจะทำให้การดูแลรักษานะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยยังทำได้ง่ายอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าได้ความไวนะฮะความนิ่มในการทำงานเนี่ยเหมือนรุ่นเหมือนรถที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือส่วนที่ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ลูกค้าค่อนข้างนิยมนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกีของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นบุ้งกีที่มีขนาด หนึ่งจุดสอง คิวนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะ หนึ่งจุดสอง คิวแบบนี้เลยสภาพบุ้งกีเนี่ยก็มาสวยนะไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีนะครับนี่นะฮะอ่าในส่วนของแขนนะฮะแน่นอนรอยร้าวรอยดำไม่มีแน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเนื้อเดียวสวยมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของขนาดยางนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะฮะก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะครับของเจ้าตัวรถตัก WA หนึ่งร้อย คันนี้นะนี่นะฮะ หล่อมากนะฮะสภาพบอดง body คาทรงคาซีเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับรอยผุของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะตัวรถสวยมากนะฮะโอ้โหเนียบเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์ก็ตามที่ได้แจ้งไปนะว่าเขาเป็นเกียร์รุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับหรือว่าเกียร์ hydrostatic นั่นเองนะครับก็จะมีมอเตอร์ที่เป็นไฮดรอลิกเนี่ยเข้ามาควบคุมด้วยนะครับทำให้การใช้งานของเขาเนี่ยว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายมากๆเพราะว่าการใช้งานเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะสภาพเกียร์เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากนะเจ้าตัวนี้นะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวลูกเกียร์เลยนะครับนี่นะฮะอ่าด้านข้างเนี่ยก็จะตีตา WA ร้อย แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU ซี ดี หนึ่งร้อยสองนะครับเนี่ยนะฮะสภาพเครื่องเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเนียบมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่า นี่นะฮะ เครื่องสี่สูบเทอร์โบรหัสเครื่อง ซี ดี หนึ่งร้อยสองนะก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานของเจ้าตัวร้อยรุ่นห้าคันนี้นะครับพัดลมด้านหลังก็จะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกแบบนี้นะความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ เนี่ยนะครับในส่วนของสภาพฝั่งหัวฉีดเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆไม่แพ้กันเลยนะแล้วก็ในส่วนของเสียงเครื่องการทำงานของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแน่นดีมากๆนะแต่กี้ผมลองดันสายคันเร่งให้ดูนะครับเสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะเครื่องเครื่องสวยหมดนะเนี่ยนะฮะสภาพด้านข้างสวยมากนะครับคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะบางโคงบางโคนนี่ไม่ผุเลยนะครับ <laughs> สวยจริงๆนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะ แขนเขินอีกฝั่งนี้ไม่ต้องห่วงนะครับรอยร้าวรอยด่างไม่มีนะฮะด้านหลังเมื่อกี้สวยนะครับ นี่ นะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเอ่อที่หน้าด้านบนขับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊ม test เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว WA100 รุ่นห้าคันนี้นะครับนี่หน้าตาหล่อเหลามากๆนะครับผมลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูก่อนนะฮะ นี่นะครับอ่าภายในก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ control เนี่ยตัวนี้ก็แน่นอนเป็น control เดียวนะครับรุ่นใหม่แบบนี้นะฮะแล้วก็จังหวะการขับขี่ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่านิ่มดีมากๆนะฮะแล้วก็แรงปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าทำงานได้แรงตามไม้ตามมือดีมากๆนะฮะ control ก็นิ่มมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ปื๊ดเร็วนะครับตามไม้ตามมือเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่านิ่มดีมากๆ เนี่ยนะครับอ่า ปืดปาดนะฮะตามไม้ตามมือตามสไตล์รถที่เริ่มที่จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับพวกนี้เนี่ยจะทำได้ตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับเดี๋ยวลองปลดเบรกมือก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลองเกียร์กันนะครับนี่นะฮะในส่วนของเกียร์นี่นะฮะก็ตามสายเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เลยนะครับพวก speed ต้นนะฮะ speed ต้นความไวความแรงในการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะทำงานได้ค่อนข้างไวแล้วก็แรงดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบปื๊ดเนี่ยก็พุ่งปั๊บเลยนะครับแล้วก็ข้อดีของเกียร์ปั๊มเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่เคยดูคลิปอัดหลายๆคลิปเนี่ยนะครับก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ไม่เคยดูนะฮะข้อดีของเกียร์ปั๊มเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราใส่เกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับโดยที่เรายังไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยรถเขาจะไม่ไหลนะครับลูกค้าครับนี่สังเกตไหมผมใส่เกียร์นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยรถก็จะไม่ไหลนะครับเพราะว่าคันเร่งของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับวาล์วเปิดปิดน้ำมันของตัวลูกเกียร์นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยก็จะไม่มีน้ำมันไหลเข้าสู่เกียร์นะครับทำให้เกียร์เนี่ยไม่ทำงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำงานเนี่ยเราต้องเหยียบคันเร่งนะครับเพื่อให้เกียร์เขาทำงานนะแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ข้อดีอย่างนึงเลยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยนะครับลูกค้าครับเขาจะช่วยผ่อนความเร็วนะฮะช่วยผ่อนความเร็วแล้วก็ค่อยๆเบรกหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับเขาจะผ่อนแล้วก็เบรกไปเองนะครับนี่นะฮะสังเกตผมจะไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะฮะ เนี่ยนะครับผมจะผ่อนคันเร่งนะครับแล้วเขาก็จะหยุดอยู่กับที่แล้วก็เบรกไปเองแบบนี้นะครับอ่าเบรกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะจะใช้ก็ต่อเมื่อต้องการเบรกฉุกเฉินเท่านั้นนะฮะเบรกเนี่ยใช้งานจริงๆเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะเพราะว่าเวลาขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้ขาเนี่ยแค่ข้างเดียวนั่นเองนะครับนี่นะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว WA100 รุ่น ห้า คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น ห้า คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็น WA100 รุ่น ห้า ที่สภาพเนี่ยมาสวยมากๆนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานแน่นแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับรถตัวรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น ห้า คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ